Drive by Jimmy.
คุณเบิร์ตวุฒิพันธ์ถามว่าแต่เวลาที่ทุกท่านต้องไปขับทดสอบรถซุปเปอร์คาร์หรืออภิมหาอัครยานยนต์ทั้งหลาย <laughs> รู้สึกเกรงกันบ้างไหมครับ และถ้าสมมุติว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น จะต้องรับผิดชอบเองหรือประกันจัดการทั้งหมดครับ
เกรง
กรุใช่เกร็งเลยแหละ
ต้องระวังนิดนึงระวังมากกว่าปกตินิดนึง
เกรงมากเลย
แล้วก็อะไรก็ตามที่ instructor หรือคนที่เขาเป็นผู้คุมประจำรถบอก เราต้องทำตาม
อืม
ใช่
อา
ทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ก็จะยิ่งต้องซีเรียสและก็ต้อง take ตรงนั้นมากขึ้น
ครับ
ถามว่ารถมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรับผิดชอบเองหรือประกันจัดการทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่า 1 รถ test คันนั้นเนี่ยทางบริษัทต้นสังกัดทำประกันภัยแบบไม่ระบุคนขับไว้ให้หรือเปล่า
อืม
ครับ
ครับ
เพราะมันมีบางบริษัทที่ปล่อยรถซุปเปอร์คาร์แนวนี้แล้วไม่ทำประกันภัยรถเลยสักคันเดียว ขอไม่พูดแล้วกันว่ายี่ห้อไหน
ฮะ
หลายๆคนคงรู้
แต่มี
เออ
อืม
หลายๆคนคงรู้นะครับแต่ว่า
ครับ
เราก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ครับ
ครับ
กันอย่างหนักนะฮะ เพราะไม่ฉะนั้นก็โอกาสที่จะโดน
ครับ
เรียกเก็บมาก็อาจจะ
เออ
ถึงขั้นขออนุญาตชิคหายหมกตกเลยนะฮะ
เจ๊กอัก
โอเค
<laughs> ครับเอาข้อสองสงสัยอย่างหนึ่งว่าในไลน์ประกอบรถยนต์เนี่ยถ้ามีพนักงานในไลน์คนหนึ่งเกิดท้องเสียกระทันหันเข้าห้องน้ำจะต้องหยุดทั้งไลน์การผลิตเลยหรือเปล่าครับเพราะแต่ละคนต่างประกอบชิ้นส่วนที่ต่างกันถ้ามีคนที่สลับเข้ามาทำแทนได้คนที่มาแทนก็ต้องทำงานได้ทุกจุดในไลน์ประกอบเดิมสิครับ
ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดก็คือดึงโปกาโยเกะปึ้งขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวทางหัวหน้าเจ้าหน้าที่ในไลน์เนี่ยเขาก็จะรีบวิ่งเข้ามา support เสริมเข้าไป อัน
เออ
อา
นี้เราเข้าใจถูกไหมบาส
จริงๆเนี่ยไอตัวที่สัญญาณที่เขาดึงเนี่ย
เออ
ทางถ้าเป็นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าอันดง
อันดงเออ
มันจะเป็นเสียงสัญญาณแล้วก็มีไฟว่าเฮ้ยตอนนี้มันเกิดความผิดปกติไม่ใช่ว่าจะเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเดียวนะพนักงานอาจจะเจอชิ้นงานเสียหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
เออ
พอเขาดึงเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยจะหยุดแล้วถอยออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหัวหน้างานเนี่ยจะต้องเป็นคนเข้ามาดู
อ๋อ อา อ๋อ ครับ
เออ
อา
แล้วในกรณีที่สมมติมีพนักงานผมว่าผมต้องการเข้าห้องน้ำคืออาจจะมีธุระด่วนเรื่องนี้มันห้ามไม่ได้
ครับ
เออ
อา
หัวหน้างานก็ต้องเข้ามาทดแทนพนักงานคนนี้ก็ต้องออกไป
อ๋อ อา
แต่ถ้าเป็นระบบการผลิตที่ดีๆแบบโตโยต้าเนี่ย
ครับ
คุณจะออกไปเลยไม่ได้
เออ
หัวหน้างานต้องเข้ามาดูก่อน
เออ
แล้วพนักงานต้องทำงานตรงนั้นเนี่ยจนจบขั้นตอนของเขา
เออ
หัวหน้าจะต้องมองว่าไอเนี่ยมันทำจบแล้วจริงๆในตัวนั้น
เออ
ครับ
อืม
ค่อยสลับไป
อ่า
จะมาทำค้างอยู่เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้ว
ถูกต้อง
อา
พนักงานหลายๆคนในไลน์นั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทำ process นั้นเป็นอย่างเดียว
อืม
อา
ทุกคนถูกฝึกให้มี multi skill ในการที่จะเข้าไปทดแทนในหลายๆ process
อ่า
ต้อง support กันและกัน
อา
ใช่ครับ
อา
โอ้โฮแต่ข้าศึกบุกนี่มันรอไม่ได้นะ
ต้องรอยังไง
<laughs> อ๋อเหรอ
ต้องรอ
มันเป็นกฎครับมันเป็นกฎเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มรู้สึกแล้วว่าให้รีบกดอัน
เออ ครับ
แสดงแสดงว่า
ดงซะ
<laughs>
รถคันไหนที่มี defect ไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า
ครับ
ปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พนักงานปวด
เอ้าลองคิดดูดิคุณ
เออ
เออ
สมมุติผมเป็นพนักงานประกอบล้อเนี่ย
เออ
อา
ครับ
เออ
คุณขันน็อตล้อมีอยู่4ตัว
เออ
คุณประกอบไป2ตัวปึ๊กปึ๊กปึ๊กกูไม่ไหวแล้วท้องเสียอีก 2ตัวคุณยังไม่ได้ประกอบ
<laughs> เข้าห้องน้ำ เออ
เออ
คุณถอยออกมา
ครับ
หัวหน้างานเข้าไปนึกว่าขันไปหมดแล้วปล่อยรถ
เออ
ปล่อยรถ
ไป station หน้า
พังนะ
โอ้โฮ
อา
จบเลยนะ
อันตรายใช่
อ่า
เออนะเข้าใจกันนะครับ
Drive by Jimmy.